สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการบาโอจิบุกสนาม EP สอง เราอยู่กันที่รายการ เอส ซี เอ็น Futsal NO-L การแข่งขันรอบจังหวัดสมุทรสาครนั่นเอง วันนี้มีน้องๆใส่บาโอจิกันมากี่คน เราจะมาแจกของให้กับน้องๆกัน ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆที่มาจากบาโอจินะ วันนี้พี่มีกิจกรรมมาแจกของด้วยค่ะ มีทั้งลูกบอล มีถุงเท้า มีรองเท้าด้วยนะรองเท้าฟุตซอลใครอยากได้ของฟรีใครอยากได้ของแจกวันนี้พี่พารางวัลมาเยอะมาก ไหนใส่บาโอจิเหรอ เจอคนใส่รองเท้าบาโอจิด้วยค่ะ สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อมอสครับ
ใส่รองเท้าอะไรมาวันนี้
บอจีครับ
ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
นุ่มสบายครับ
ใส่ตลอดเลยไหมคะอันนี้เป็นรองเท้าที่ผ่านสภาพการใช้งานจริงมาแล้วกำลังจะลงสนามเลย
ใช่
งั้นวันนี้สู้ๆนะ พี่มีของที่ระลึกให้ด้วย นี่ถุงเท้าฟุตบอลบาโอจิ วันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาจ๊ะ
เบาจิครับ
พี่เห็นใส่มาก็คือใส่ลงสนามจริงเลยไหมอันนี้
จริงครับ
แข่งขันที่รายการเนี้ยครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกครับ
ซ้อมมายังไงบ้างคะแมตช์เนี้ย
เตรียมความพร้อมครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ใส่รองเท้าบาโอจิมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สบายเท้าดีครับ
วันนี้ก็ใส่แข่งด้วยเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาเอ่ย
เบาจีครับ
ใส่มานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณเดือนสองเดือนแล้วครับ
อยากได้รางวัลไหม
อยากครับ
งั้นพี่ขอท้า ถ้าเดาะบอลได้สิบทีเนี่ยพี่ให้ลูกบอลนี้เลย อ่า ไหนมาลองดูกัน <laughs> สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ้า แปด เก้า สิบ น้องทำได้สิบครั้งตามที่ตั้งเอาไว้ พี่ให้ไปเลยค่ะ ลูกบอลบาโอจิ ถ้าตอบได้ พี่ให้ถุงเท้าบาโอจิหนึ่งคู่ บาโอจิสนับสนุนอะไรในรายการ เอส ดี เอ็น Futsal NO-L สองพันยี่สิบหก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
สนับสนุนรองเท้ารอบสิบสองทีมสุดท้ายครับ
แน่ใจนะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังสนับสนุนทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทให้กับรอบชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยค่ะ พี่ให้หนึ่งคู่ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับโค้ชที่ได้ชื่อว่าหล่อที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อโค้ชฟิล์มครับมาจากโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยครับ
ฝึกน้องๆยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่น้องเริ่มจากศูนย์ครับเราค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับก็ฝึกตามระบบที่เราได้วางแผนไว้ครับออกไปเล่นตามพวกต่างจังหวัดบ้างตามในกรุงเทพบ้างครับใช่ครับ
อ๋อ แต่ปีนี้กะว่าจะเข้าถึงชิงรอบไหนดี
ก็มั่นใจครับอยากให้ทุกโรงเรียนอย่าประมาทโรงเรียนเราครับ
และสนามนี้เป็นเพียงแค่สนามที่ สอง เท่านั้น เราจะทัวร์นาเมนต์ไปกับรายการ เอส ซี เอ็น Futsal NO-L จนไปถึงรอบชิงแชมป์ประเทศไทยเลย สนามต่อไปเราจะไปที่ไหน เราติดตามกันได้เลยนะ